ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมฟุตบอลนะครับ โอเคเอาไปเล่นดู ก็มันสามารถเรียกประเทศเรียกอะไรได้ อันนี้ผมลองได้ เล่นไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครอยากได้เกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ โอเคจะมาเล่นให้ดูสักตานะครับ โอเคปะ แล้วก็เล่นฟุตบอลไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้าแหลกหรือว่ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ละ แหลกชิบหายเลย อ่ะเตะออกเสียเลยเอาไม่ออกเลย เอาบอลมาเอาบอลมาเอาบอลมา เอาบอลมา ติ้ว ยังไม่ได้ดิเว้ย เกมใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ อ๋อสัก เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว ใช่ ทำไมไม่เก่งวะ โอ้โห โด่งไกลครับตอนนี้ วิ่งมาแล้ว800,000 800,000 800,000 พักครึ่งละ ยังไม่ชนะโอ้โห เล่นให้ดูหนึ่งตานะครับโอเค มาแล้วครับตอนนี้จิ้มนิดหน่อย โอ้โหออกประตูไปแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า ไม่ไม่ไม่ โอ้โห นะครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็ว โอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว ไป ดูครับ จิ๊บจิ๊บโอ้โห ออกไปนิดเดียวแม่ ฟาวเฉย โอ้ ดีแล้วไม่โดนใบแดง โอเคมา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  ได้เอาอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เกมลิงก์ใต้ description นะครับหาโหลดได้ Play Store ครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป โอเคไปละบ๊ายบาย